สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังวันนี้ก็จะมาขายบูชนะครับบูชคันเกียร์ ดีแม็ก อีซู นะครับ ก็บางคนก็บอกว่าไปซื้อที่ไอ้นี่ล่ะ ที่อื่นถูกสองร้อยบาท อ่ะแล้วแล้วแต่นะครับดูดูคุณภาพของผมซะก่อน ดูความหนานะครับนี่นี่ดูความหนาในรูนั้นนะ นะครับหนาประมาณห้ามิล นะครับทองเหลืองแท้ไม่มีผสมนะครับหนักตึง หนักตึงเลยครับหนักมาก นะครับ เดี๋ยวผม นะครับทองเหลืองผมจะบอกไว้เลยนะทองเหลืองผมอย่างดีไม่มีผสมนะ นะครับราคาก็ถ้าว่าแพงก็ไปซื้อที่อื่น นะครับ ถ้าว่าแพงก็ไปซื้อที่อื่นนะครับประมาณนี้แกงของผมก็เกรดพรีเมียมเลย นะครับกึ่งงานกึ่ง งานหนาไม่ไม่ใช่งานหลอมนะ งานหลอมอาจจะบางและและเบาอันนี้หนักตึงเลยนะครับหนักตึง ความหนารูเนี่ยพอดีเลยนะครับ ตั้งแต่ ดีแม็ก คอมมอนเร็วอะนะครับอีซูอะโทรมา ใส่ได้ทุกรุ่นนั่นแหละนะครับ ก็วิธีใส่ก็ไปดูคลิปย้อนหลัง นะหกร้อยห้าสิบรวมส่ง ประมาณนี้ผมอยู่สระบุรี ก็ส่วนมากจะเน้นส่งนะครับ ประมาณนี้ก็ใส่ก็ใช้ยาวอะ คันเกียร์ก็จะแน่นขึ้นแต่อันนี้ผมมาแจ้งว่าเกรดพรีเมียมเกรดดี นะมันมีหลายเกรดทองเหลืองอะผสมทองแดงผสม ตะกั่วก็มี แต่ผม ทองทองเหลืองเดินล้วนนะครับ ทองเหลืองล้วนๆนะครับดูน้ำหนักนะนะครับดูน้ำหนักนะครับ อึบเดี๋ยวนี่ นะครับยี่สิบเก้าไม่ถึงสามหกเมื่อกี้เดี๋ยวเผื่อกิโลค้าง นะครับเอาใหม่เซตใหม่ ตัวนี้ยี่สิบสองกรัม อืม นะยี่สิบเก้ากรัมนะครับ นะครับไปชั่งน้ำหนักดูได้เลยแล้วก็เกรดพรีเมียมเกรดดี นะครับไม่ใช่ว่าของผมขายขายแพงนะต้นทุนมันสูง นะครับต้นทุนสูงมากตัวเนี้ย นะครับเพราะว่ามันอย่างดี ฟังเสียงก็รู้แล้ว นะครับ หนักมากก็ยี่ยี่สิบเก้า กรัมอะนะครับหนัก ก็โอเคเลยก็ใส่แล้วก็เกียร์ก็จะแน่นนะครับ เวลาใส่ใส่เกียร์ก็ จะแม่นยำไม่ว่าวไม่ว่าวเกียร์ง่าย นะครับใส่เกียร์ง่าย แน่นมากเหมือนรถใหม่อะ ประมาณนี้ รวมส่งนะครับ รวมส่งก็แจ้งราคาผิดนะครับ ใครดูให้จบนะครับ รวมส่ง รวมส่ง ห้าร้อยนะครับ ไม่มีปลายทาง add ไลน์โทรมา add ไลน์ ถ้าท่านสนใจนะ <laughs> โทรมา add ไลน์แล้วก็ส่งที่อยู่แล้วก็โอนมา ประมาณนี้ไม่มีปลายทางแล้ว ส่วนมากแต่ก่อนเนี่ยปลายทางแต่ว่าไม่มีคนเอา นะครับ ประมาณนี้ ก็อย่าลืมกดแชร์ก็ใส่ดีก็ป้องกันว่าวเกียร์ อ่า เกียร์แน่นเกียร์ไม่ว่าว ก็ข้อดีของมัน เอ่อให้เกียร์คันเกียร์ฟิต เหมือนรถใหม่ตลอดอายุการใช้งานยาวนานก็ประมาณนี้สนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ